ลงไปล่อปลาลงไปล่อปลาเดี๋ยวปลาตัวใหญ่เลี้ยงจนโต ถึงเวลากินละ
<laughs>
ฮึบ ลงไปในน้ำ เฮ้ยระเบิดอยู่ไหนวะ <laughs> เข้าไปในระเบิดเฉย แม่งปลาไม่ตายคนตาย
เรามองไม่เห็น
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้ก็มาอยู่รายการ overgod tv นะครับแล้วก็ อันนี้อยู่กับใครครับผม
อยู่กับผมปามี่นะครับ แย่
นี่ปามี่คนเดิมนะครับโอ้ยโดน
โอ้ย
หัวเลือดออกเลยเฮ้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 ยใจเย็นใจเย็น
เออ
วูดวูดอย่าไปกดอย่า
<laughs>
นี่อะไรเนี่ย
วูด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 
วูดวูด ขึ้นมาแป๊บ วันนี้นะครับ
มันตัวอะไร
ก็กลับมาในเกม ARK แล้วนะครับซึ่งก็ไม่ได้
ครับผม
cast นานมากครับประมาณ 8-9 เดือนหรือเปล่าหรือว่าประมาณ10 เดือน
ใช่ใช่โอ้นานนานมากอะ
นานมากนะครับพอดี <laughs> ระวังตาย พอดี คุณปาล์มนะครับเขาไม่ว่างครับเขาต้องไปบ้านเนนนะครับ
ครับผม
ซึ่งไม่ได้อยู่บ้านไม่มีเวลามาทำคลิปนะครับ ไม่มีเวลามาทำคลิปกับผมนะครับส่วนผมก็
ใช่
เป็นขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจอัดคลิปเลยไม่มีเวลา ลงคลิปมาหลายเดือนนะครับแต่ตอนนี้ก็ ทั้งสองคนนี่ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะครับ
ใช่
ซึ่ง พวกเราก็จะอัดคลิปกันช่วงปิดเทอมนะครับเพราะว่าคุณปาล์มเขาจะกลับมาตอนปิดเทอมแล้วโดดเล่น วู้ฮู้ หมาตกน้ำ
งูว่ายน้ำปอมแปม
อันนี้ก็คือบ้านของพวกเรานะครับซึ่งก็จะมีไดโนเสาร์เต็มเลยนะครับ
ใช่ <laughs>
นี่เต็มเลยเห็นไหมตัวนู้นเต็มเลยตัวนี้คุณปาล์มอยู่ ก็สเลเยอร์นะครับนี่ก็มีสไปโน แล้วก็แองคิโลนะครับ เดี๋ยวในบ้านมันอะไรเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวอะไรเนี่ย <laughs> มันอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยไอ หยุดก่อนเลย ไอเป็ดมึงด้วยนี่ครับไดโนเสาร์ชื่อคนทุเรศ
ใช่แต่ละตัวชื่อได้สิ้นคิดมากเลยครับ
นี่อันนี้ก็บ้านผมนะครับดีอยู่นะครับใช้ได้ก็มีของเครื่องใช้อันนี้อะไรเนี่ยสไปโน
อย่า เฮ้ย
เดี๋ยวนะ ยังไม่มีชื่อเลย เดี๋ยวผมตั้งชื่อให้มันแบบ
เฮ้ยเออ
เอาเป็น
อ่า
สปาย SPY ย่อมาจาก สปาย โร เยสเค
<laughs>
สปายโรเยสเค นี่เขาหมายตกใจ นี่ชื่อว่าสปายแล้วสปายโรเยสเค
<laughs>
ไดโนเสาร์แต่ละตัวบ้านนี้นี่ชื่อทุเรศทุกตัวเลยครับยกเว้นไอ้พวกนี้ครับพวกนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นชื่อที่อัปมงคลครับเราจะตั้งชื่อให้มัน
เอาเป็น
อย่างนี้เลย อ่า
กาโปสุคัสพีเค
ชื่อ อี
มีชื่อพีเคนี่อยากเป็นยูนิคอร์นไหมพี่เคนี่
<chuckles>
<laughs> กลายเป็นยูนิคอร์น
เฮ้ยโอ้
นี่
หนักเกินเลยเอ้ยคิว
หนักหนักหนัก คาบ
อย่าเอา
ลง ลงไม่ได้ลงไม่ได้ ปล่อยปล่อย
โอเคครับแล้ววันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับ
อ๋อวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้คอนเทนต์ของเราก็คือจะไปตรงทางดูในแผนที่นะครับต้องผมไม่ย้อนแสง ตรงทางซ้ายบนนะครับคือถ้าเดานะผมว่าน่าจะเป็นหิมะนะครับเพราะว่า ผมเดินมานิดหน่อยแล้วก็เป็นหิมะนะครับ
อืม
ก็จะเตรียมของพวกเราเตรียมของแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยมาแล้ว
โอเค หุยลิ้นคุณมามอย่าลืมใส่ชุดนะครับเดี๋ยวมันจะหนาว
แล้วเรา โอเคครับ
โอเค ผมใส่แป๊บ
โอ้ย
ฮึบ กลายเป็นกอริลลา
<chuckles> โอเคครับผมพร้อมละ
โอเคงั้นไปกันเลยครับ เดิน ต่อไปนะครับ <coughs> โอ้โหค่อนข้างสว่างเลยเนี่ย
โอ้โหเป็นเจ้าซะเหลือเกิน
<laughs> มันจ้าสุดเกิน นี่นั่นหิมะนี่ไม่ได้ไปทางช่วงซ้ายบนนะผมกะว่าจะ สำรวจในคลิปนี้ไปเลย
อ๋อ
อู้มีแมมมอสด้วย กันกล้วย เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยกระโดดนี่ตบแมมมอสทีเดียวตาย
ทำไมมัน
แม่ง <laughs> ไดโนเสาร์โหดเกิน
มันไม่ได้ตายแค่ตัวเดียวโอ้รอบๆนี้ก็ตายหมดเลย
โอ้ มีเอ็นคิโลด้วย คุณบามไปตรงนู้นครับ
ครับอืม
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยหมูป่าหมูป่า
คุณหมูป่าระวังนะหมูป่าโหด นี่สไปโนผมโหดเกินอะไรแมมมอสลอยได้ ฮึบมาตรงนี้ครับ อุ้ย เยอะเลยเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยโอ้โห
แมมมอสโอ้แมมมอสโดนลุม แมมมอสโดนลุม
คนจะไปช่วยแมมมอส
แมมมอสจะตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยหมู อือ <laughs>
อะไรนะ
ตีก็ผิด
คีบเหรอเมื่อกี้ นี่หมาเต็มเลย
ผมคีบ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อมกินซาก
เอ้ยนกนกนกเหนื่อยนกเหนื่อย
อ๋อนก เฮ้ยนกเหนื่อยช่วย เสือติดหิน
<chuckles> จิ้มให้
โอ้ double เสือ อันนี้อะไรทำไมมันม่วงๆครับอ๋อมี airdrop อ๋อ airdrop ยังไม่ลง โอเคไม่เป็นไร ผมว่าจะขึ้นไปบนเขาอะครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมไปด้วย รี stamina เรียบร้อย
โอเค ขึ้นไปข้างบนจะมีอะไรไหม
ถือไฟไปด้วยเออกันเอาไว้
คือหิมะนี่อันตรายมากครับถ้าแบบไม่ได้ทำชุดมา
ใช่
แบบเราจะหนาวตายเลย
ความร้อนเนี่ยมันพร้อมจะฆ่าได้เสมอคุณผู้ชม
<chuckles> ใช่ครับ ผมอยากรู้ว่าบนเขามันมีอะไรไม่เคยขึ้นมา บนเขาอาจจะมีคริสตัล
โอ้เขาว่าน่าจะมี
หัวอะไรดูวิ่งบนหิมะ มีกอริลลา มีหมู
โอ้โหตอนนี้
หิมะตก
สัม
<chuckles>
สัมผัสได้ถึงลม
ใช่ใช่ครับสัมผัสได้ถึงลม
ลม ความเย็น
อุ้ยอะไรเนี่ยกอริลลาเฮ้ยยูเทเลนัส ทีเล็กมีขน
เออ
ผมอยู่นี่ คุณตามไปไหนแล้วเนี่ย
เอา <laughs> คุณมิวหาย
แย่แล้ว ผมขึ้นไม่ได้แม่งติด อะไรต้องอ้อมตรงนี้ มัน
มันไม่อยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับ รู้สึกหนาวเหน็บ
มันหนาวมากมันหนาวมาก
ไดโนเสาร์ขี้ โอเค อุ้ยมีอัลฟาคาโน่ด้วยครับแล้วก็ยูทานานัสปาร์ตี้ โอ้แองคิโลลงบนหิน อยากรู้ว่าบนยอดเขานั้นมีอะไร
เอาละผมขึ้นไปดูดีกว่า
ครับ ตายเลยเอ้า ไปตบไปที่ตาย
เฮ้ย
อุ้ยผมเจอกีก้า
อุ้ย
ผมเจอกีก้าครับ เดี๋ยวนี่กีก้าเดี๋ยวผมจัดการเอง บอกเลยว่าชิวๆ <chuckles> ไปยิงนี่ยิงด้วยปืนต่อด้วย RPG เฮ้ยมันไกลเกินไกลเกินเฮ้ยไม่ตายด้วย RPG ยิงแล้วไม่ตายเดี๋ยวแกแข็งแกร่งจริง
เฮ้ย ผมเจอ
เพิ่มกัดกีก้าผมกัดกีก้าทีเดียวไม่ตาย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยผมไปช่วย ผมมาแล้ว
อุ้ยมันคำรามมันคำรามอุ้ยเลือดกระชูดเลือดกระชูด
จิ้มก็ให้จิ้มก็ให้ จิ้มก็ให้อีอี
เลือดกระชูดเลยครับ
เออผมโดนกระชุดโดนกระชุดจิ้มมันเขาให้
เฮ้ย ยูไทแลนัสนี่ตบแล้วได้ขนโอ้ตัวหนักทันที ขนมันหนักครับ
<laughs>
นี่โยนทิ้งเลย มันค่อนข้างหนักนะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งไป
ใช่ เอ่อทิ้งของ
ของมันเยอะเกิน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ปึ๊บโอเค เฮ้ยข้างบน
ไม่น่าโอเค
นี่ครับ
ตอนนี้นี่มีทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย
ใช่ อู้ แมมมอสไม่ต้องไปยุ่งมันนั่นมันกินพืช
<laughs> ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยมาดีกว่า
นี่สูงมากเลยนะครับ นี่ถึงไหนแล้ววะเนี่ยด่วน อ๋อ มันยอด เขามีอะไรไหมครับ
ยอดเขาอ่ะเดี๋ยวผมบินไปดูก่อน
โอเคครับ แต่ว่ากีก้าตัวเมื่อกี้นี่เก่งมากนะครับโดนผมกัดไม่ตายอุ้ยเหมือนฟ้าผ่าด้วยอ้าว
อืม
อุ้ยอุ้ยผมหนาวมากๆขนาดผมมีชุดนะเนี่ย
<laughs>
ต้องถือไฟเย็นละ นี่
ไฟเย็น
<laughs> ไฟเย็นเนี่ย นี่ไฟเย็น อ๋อมัน airdrop โอ้โคตรสูงเลยครับผมดูยิ่งใหญ่
เออ บนยอดเขานี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับ
โอเคครับ
จากที่สำรวจแล้ว
เย้งั้นผมเดินไปดู
เฮ้ยตรงนี้เหมือนจะมีกล่องข้างหน้ามีกล่อง
เฮ้ย กล่อง เดี๋ยว โอ้หนาวมากหนาวมาก โอ้มีคริสตัลด้วย ฮึบ เฮ้ยอาเจนทวิต
เปิดกล่อง เฮ้ยโอ้
โอ้เนี่ยกินซะ คลิปนี้ต่อ part หน้านะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้ล่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย